เอ่อเดี๋ยวผมจะให้เราดูอย่างนี้ก่อนนะในในช่วงระหว่างที่ก่อนที่จะวัดไฟอะไรปุ๊บเนี่ยนะผมจะให้เราดูว่าถ้าเกิดมันมีข้อขัดข้องอะไรขึ้นมาปุ๊บมันจะโชว์รหัสอะไรบ้างนะแล้วก็เราจะ ดูรหัสข้อมูลตรงนี้ลบข้อมูล reset ตัวตรวจจับตำแหน่งที่เร่งอันนี้ผมไปสอนให้ทั่วประเทศอะแต่ปรากฏว่าลืมกันหมด <laughs> แล้วเวลานั้นจริงก็โทรกันมาเยอะนะ
สามตัวนั้นใช่ไหมพ่อเซ็นเซอร์สามตัวจะจับได้เร่งอ่ะ
อ่ามีมีเซนเซอร์รุ่นนี้จะมีเซนเซอร์ทั้งหมดหกตัว
ประกาศ
นะเซนเซอร์รุ่นนี้นะมีเซนเซอร์ทั้งหมดอยู่หกตัวนะแต่ว่า ตัวที่ Honda เขาพัฒนามาถึงปัจจุบันนี้นะเขาเหลือเหลือเซนเซอร์อยู่เพียงแค่สี่ตัว แต่สี่ตัวเนี่ย ช่างต้องทำอะไรให้กับรถหลายเรื่องเลยจะไล่
สอนหนูมากเลย
ตั้งแต่ตรงนี้ก่อนมา
นู้นก่อนก็ได้ละ
มามาดูตรงนี้มาดูนี้
เอาไม่ได้เดี๋ยวพอ
ปุ๊บ ถ้าไม่มีปัญหาใดนะ ถ้าไม่มีปัญหาใดปุ๊บเนี่ยรถพวกนี้สังเกตได้ง่ายเอาเอา
ได้ยัง
อ่า
หู เงียบนิดก็แล้วกันนะ เมื่อเราเปิดกุญแจเราเปิดแจสตาร์ทระบบปุ๊บนะฮะหลอด FI จะหลอดเกียร์ถ้ารุ่นที่เป็นแบบใช้เกียร์ไฟเกียร์ว่างจะติดนะหลอด FI จะติดขึ้นมานะหลอด FI ติดเนี่ยตอนแรกมันจะติดมาสองวินาทีก่อน
อ๋อสองวิที
นะแล้วมันถึงจะดับหายไปนะดับเนี่ยถ้าไม่มีข้อขัดข้องในระบบอะไรเกิดขึ้นเลยปุ๊บนะมันก็จะไม่ติดขึ้นมาอีก
อ่า
นั่นคือทุกอย่างอยู่ในโหมด standby พร้อมที่จะติดเครื่องได้แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อนะไอ้เจ้าตัวกล่อง อี ซี เอ็ม มันตรวจสอบแล้วว่าเซ็นเซอร์ตัวใดเซ็นเซอร์ตัวใดนะมีข้อบกพร่อง นะตัวมันเสียวงจรมันขาดตรงนี้นะมันก็จะมีระบบวิเคราะห์ตัวเอง นะแล้วแจ้งให้กับเอ่อเรารู้โดยการกระพริบที่ตัวตัวหลอด
ใช่
FI
มันกระพริบกระพริบกระพริบ
อ่าทีนี้อีกอันหนึ่ง ตอนที่เราเปิดปุ๊บนะนอกเหนือจากไอ เอ่อเราจ่ายไฟเข้าไปในภาคนะที่ระบบวิเคราะห์ตัวเองแล้วนะมันจะมีการจ่ายไฟโดยกล่องนี้แหละกล่อง อี ซี เอ็ม เนี่ยมันจะจ่ายไฟไปที่ปั๊มมันจะมีเสียงฟีดด้วย
ใช่ใช่
เพราะถ้าเกิดคุณเปิดปุ๊บแล้วคุณได้ยินเสียงฟีดเนี่ยนะคุณใจชื้นมาได้ในระดับหนึ่งว่าปั๊มไม่น่าจะเสีย
ปั๊มปั๊มหัวฉีดอ่ะ
อ่าปั๊มปั๊มหัวฉีดที่อยู่
ปั๊มมันมีตัวเซ็นเซอร์เปล่าพ่อ
อยู่ข้างในมันอ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ปั๊มเป็นตัวที่ไม่โชว์ด้วยรหัสตรงนี้แต่ว่าก็เนี่ยมันมีเสียงใช่ไหมมีเสียงให้เราฟังแล้วก็
อ่าใช่มีเสียง
มีการต้องทำการตรวจเช็คไฟก่อนนะอันนี้ของเราปุ๊บ เนี่ย เสียงเสียงปั๊มจะอ่อน
เออปั๊ม
เพราะว่าปั๊มตัวนี้สภาพจะไม่ค่อยดีแล้ว ตัวนี้นะ ตั้งใจฟังดี เห็นปะ มีเสียงฟีดฟีดอ่าครับแล้วแล้วตอนนี้นะไอ ระบบวิเคราะห์ตัวเองนะ ติดขึ้นมาสองวิแล้วก็ดับหายไปนี่คือเป็นการตรวจสอบระบบ ใช่ไหม ตรวจสอบระบบปรากฏว่าไม่มีตัวอะไรเสียปั๊มก็ดังก็น่าจะอยู่ในโหมด standby
แต่ถ้าถ้ารถใหม่ๆมันจะเป็นหัวฉีดโชว์
อ่าอ่าทีนี้อ่ะผมลองดูหนึ่งตัวนะครับอ่ะลองดู มามามาทดลอง ได้มาเนี่ย ก่อนก่อนจะปลดแต่ละตัวมันจะมีตัวเขี้ยวล็อกของมันอยู่อ่ะปลดไอตัวเซ็นเซอร์ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องของเราในในเอกสารนี้เราดูไปด้วยนะครับเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง เรียก อี โอ ที ตัวนี้นะ
อืม
ที่ผมบอกเมื่อกี้นี้เราเราดูตรงนี้นะที่ปลั๊กเนี่ยก่อนก่อนจะปลดออกเนี่ยมันจะมีอย่างนี้
ตัวอย่างอืม
นะเราต้องปลดเนี่ยมาก่อนแล้วถึงสไลด์มาปลั๊กนี่เขาจะทำระบบป้องกันความชื้นไว้ในระดับหนึ่ง
อืม
ป้องกัน ไม่น้ำเนื้อมาพวกนี้เข้าในระดับหนึ่งแต่แต่ว่าถ้าลุยน้ำก็ก็โดนนะก็ก็เป็นเหมือนกันอ่ะทีนี้เรามาดูใหม่
ได้แล้ว
ตรวจจับอุณหภูมิต้นเครื่องออกปุ๊บนะไอตัวนี้มันจะโชว์ด้วยรหัสเจ็ดรหัสเจ็ดนี่ก็คือ
ตาสั้น
เอ่ออาจจะเป็นตัวเซ็นเซอร์มันเสียวงจรมันขาดโดนหนูกัดรถล้มอะไรก็แล้วแต่นะก็คือ
ติดตัวเดียว
นะระบบ
ใช่ครับ
ตรวจสอบตรงนี้มันไม่ทำงาน นะ วงวงจร มันบกพร่อง
อยู่ไหนเอ่ย
นะเนี่ยตัวนี้นะตัวนี้มันจะเป็น ตัวที่นะ อะไรอ่ะเขาออกแบบมาให้ให้มีระบบตรวจสอบว่าอุณหภูมิเครื่องยนต์เนี่ย มากน้อยแค่ไหน เพื่อส่งข้อมูลไปให้กับกล่อง อี ซี เอ็ม มันจะมีสายไฟสองเส้นมีเส้นมาเส้นหนึ่งแล้วก็ตัว ตัว อุปกรณ์ก็คือตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะเป็นตัวความต้านทานปรับค่าได้อะ ถ้าอุณหภูมิสูงอุณหภูมิต่ำเนี่ยความต้านทานมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะกระแสไฟที่ย้อนกลับไปที่กล่องมันก็จะไม่เท่าเดิม มันรู้ด้วยวิธีอย่างนี้ก็คือจ่ายไฟมา สี่จุดเจ็ดห้า ถึง ห้าจุดสองห้า โวลต์ แล้วย้อนกลับไปที่กล่องเท่าไหร่ เพื่ออะไรเพื่อให้กล่องมันจะได้รู้ว่าตอนนี้อุณหภูมิเครื่องยนต์มันสูงมันต่ำจะได้เพิ่มหรือลดน้ำมันการจ่ายน้ำมัน นะตัวนี้ก็คือรหัสเจ็ดถ้าเป็นระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ยมันจะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง เพราะน้ำมันเครื่องมันเป็นตัวที่ไปดึงความร้อนจากเครื่องยนต์ถูกไหมมันไม่ใช่หล่อลื่นอย่างเดียวนะมันมันเป็นตัวไปดึงความร้อนออกจากชิ้นส่วน นะ ถ้าเป็นระบายความร้อนด้วยน้ำ นะมันจะ ไม่ไม่มาเช็คอุณหภูมิน้ำมันเครื่องมันไป เช็คอุณหภูมิของน้ำหล่อเย็น เขาเรียกเป็นตัวอันนี้คือ E อี โอ ที ตอนนี้นะ Engine Oil Temperature แต่ถ้าเป็นระบายความร้อนด้วยน้ำของคลิกเนี่ยของคลิกเนี่ยมันจะเป็น อี ซี ที Engine Cooling Temperature ก็คืออุณหภูมิของน้ำหล่อเย็น ของเครื่องยนต์อ่ะทีนี้ถ้าตรงนี้บกพร่องขึ้นมามาดูใหม่มาดูตรงนี้ใหม่นะปุ๊บนะมันจะโชว์ด้วยตรงนี้ครับ สองวิอันแรกเนี่ยยังยังไม่ไม่นับรหัสนะเป็นการตรวจสอบระบบก่อน
มันจะขึ้น
สี่
เจ็ดครั้ง
ห้าหกเจ็ดนะแล้วมันจะวนอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นะจะวนอยู่อย่างเงี้ย นะนี่คือปัญหาณปัจจุบัน ที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ นะถ้าเราถ้าเรามองยังไม่เห็นเรามองยังไม่เห็นปุ๊บนะไอไอไอตัวนี้ถ้าเกิด มีรหัสเจ็ดโชว์ขึ้นมาเนี่ยถามว่าเครื่องติดได้ไหมเครื่องยังติดได้
ได้
แต่จะติด
แต่ว่า
ยากนิดนึง นะแล้ว
ลองฟูฟูลองติดเลยได้ไหม
เรื่องแบบวันนั้นอ่ะที่เรา
อ่าได้ได้อ่า
เรา
ลูกพี่ลูกพี่
ลองลอง
มานั่งทดสอบก่อนเราจะไปเนี่ย
ลูกพี่
ไอ้สตาร์ทเช้า
ตอนที่เราตอนที่ยางก็จะไปนั่น
อย่าอย่าอย่าพลาดอย่า
ขึ้นอย่างเงี้ย พวกเลนเสียงไง
ทีนี้ ทำไม
<laughs> โอเค
ตอนตอนนี้ก็คือมันขาดมันขาดอุณหภูมิไปขาด ข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิของเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะมีผลต่อเครื่องนี้นี้ถ้าถ้ารอบสูงนะถ้าเรายังไม่แก้ไขรอบสูงมันจะติดค้าง
อ๋อ
แป๊บนึงก่อน
มันจะขึ้นขึ้นตลอด
เนี่ย ติดค้างนี่คือเราไม่รู้ว่าว่ามันเสียที่อะไรแต่บอกให้คนขับรู้ว่าตอนนี้มันมีข้อขัดข้องในในเซ็นเซอร์บางบางอย่างเกิดขึ้นถ้าเราอยากจะรู้เราต้องลดลงมาที่ความเร็วเดินเบา ความเร็วเดินเบามันก็จะโชว์เป็นรหัสที่บอกข้อบกพร่องแต่ตอนนี้มันจะเดินเดินไม่เรียบเหมือนกับอะไรตอนแรกเห็นปะเพราะมันจะขาดข้อมูลไปหนึ่งตัว
อ๋อ
โอเคไหมอ้าวเสียบกลับคืน เหมือนนิดนึง พอเราเสียบกลับคืนนะเสียบกลับคืนก็คือตะกี้มันแค่สายหลุดใช่ไหม
ใช่
สายหลุดหรือเซ็นเซอร์มันเสียเราตรวจสอบแล้วตรวจวัดแล้วเซ็นเซอร์มันเสียเราเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยสายมันขาดแล้วเราต่อสายเสร็จสับเรียบร้อยอ่ะเปิดดูใหม่ ปุ๊บ เนี่ย ไม่กระพริบแล้ว ไม่กระพริบแล้ว โอเคไหมเพราะฉะนั้นตะกี้ผมบอกว่าอ่ะมันอาจจะ อุปกรณ์มันเสียหรือวงจรมันขาดแล้วเราเราจะรู้ยังไงเราก็จะทำการตรวจเช็คตรวจวัดใช่ไหมอย่างเช่นว่า วงจรมันเสียหรือเปล่าเราก็จะวัดไฟตามนั้นแหละมีไฟไปเลี้ยงไหมใช่ไหม
อ่า
แล้วก็วัดเส้นกลับไปที่กล่อง อี ซี เอ็ม มันขาดหรือเปล่าที่ผมให้ดูวิดีโอไปวันนั้นจำได้ปะ ตรวจสอบเส้นเหล่านี้นั่นคือเป็นการตรวจสอบวงจร ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะตรวจสอบ นะว่าตัวมันตัวเซนเซอร์มันเสียหรือเปล่าถ้าตรวจจดเช็คแล้วไม่ขาดก็เหลือแต่ตัวเซนเซอร์อย่างเดียวก็วัดค่าความต้านทานแต่มันจะมีตัว
ต้องถอดตัวหัวออกมาป่ะครับ
ความต้านทานคือปลดสายออกแล้วก็ปรับมิเตอร์ไปที่เนี่ย
ออกมา
ที่ที่ขั้วไม่ต้องถอดหัวใช่ไหมครับ
ไฟเหลืองน้ำเงิน
เออ เนี่ยความต้านทานใช่ไหมเออ ก็คือเป็นการตรวจสอบอุปกรณ์อ่ะอีกตัวหนึ่งมาฝั่งนี้ ไปไปถอดไอสายไฟเข้าหัวฉีดออก
อันนี้ไฟฟ้าไม่ได้แน่เลย
อืม เข้าหัวฉีดเอา ต้องต้องจับที่นั่นดีๆนะเพราะว่าไอไอสายมันเสียอยู่
ทดสอบไฟเลี้ยงหัวฉีด
ไม่ไม่ใช่ตัวนี้ ไม่ใช่เข้าหัวฉีดคือตัวตัวที่มีนี่บังอยู่
นี่นะ
โอเคอ่ะเอามันเสียบคืนนั่นก่อน อ่ะมาดูนะ หัวฉีดไม่ใช่เซ็นเซอร์แต่ว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในระบบนะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในระบบเขาก็เลยเอามาผูกโยง ให้โชว์ด้วยหลอด FI ด้วย
ไฟเลี้ยงหัวฉีด
มันไม่ใช่เซ็นเซอร์นะมันเป็นอุปกรณ์ทำงานถามว่าเอ้าแล้วถ้างั้นทำไมปั๊มเอ่อไม่เอาเป็นรหัสโชว์ด้วยไม่ออกแบบนะคำตอบก็คือปั๊มมันมีสัญญาณอย่างอื่นสัญญาณชีพไอเสียงปี๊ดอะไรอยู่พวกนี้อยู่แล้ว ใช่ไหม มันมีตัวตัวอื่นที่เป็นตัวสื่อที่จะบอกให้รู้ว่าเอ่อไฟมาปั๊ม อะไรประมาณนี้นะเออว่าไอ้ปั๊มไม่ทำงานหรือไม่ทำงานจากมีเสียงอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ได้ออกแบบนี้ไว้แต่ว่าตัวนี้นะดูนะมันจะโชว์ด้วยรหัสอะไร สองวีแรกอย่าเพิ่งไปนับนะ
ไม่มี
เออ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองใช่ไหม นะอันนี้ก็คือยาวหนึ่งครั้งตามด้วยสั้นสองครั้ง
ใช่
รหัสยาวนะรหัสยาวก็คือจำนวนครั้งที่กระพริบในหลักสิบ รหัสยาวนะ แต่ตะเกียบเอ่อมันมันกระพริบยาวกระพริบยาวแค่หนึ่งครั้งเพราะในหลักสิบก็คือหนึ่ง ใช่ไหมเออแล้วก็ตามด้วยเอ่อตัวหลังนะกระพริบสั้นเนี่ยก็คือจำนวนครั้งในหลักหน่วย
อ่าอ่า หนึ่ง สอง
หน่วยอันนี้มันมันกระพริบสั้นสองครั้งใช่ปะ ก็คือรหัสสิบสอง
สอง
สิบสอง
อ๋อเหมือนเหมือนกันทุกยี่ห้อทุกรุ่นป่ะเนี่ย
ซึ่ง Honda ครับ Honda Honda เพราะ
เอาหน้า
ไอ ถ้ามีรหัสนี้รหัสเดียวปุ๊บนะไอโชว์นี่อันเดียวนะ เครื่องสตาร์ทไม่ติดเลย เครื่องสตาร์ทไม่ติดไม่ใช่สตาร์ทไม่ติดอย่างเดียวนะ ตะกี้ถ้าถ้าลองสังเกตดูปุ๊บออกเงียบเงียบหูฟังที่ที่ตัวปั๊มด้วย เห็นปะปั๊มเงียบสนิทเลย
เงียบเงียบ
เงียบ
เงียบสนิทและถ้าเกิด
หัวใจเต้นแบบ
เงียบเงียบ
ถ้าเกิดเราดู ทดสอบประกายไฟที่เขี้ยวหัวเทียนก็เช่นกัน ทดสอบประกายไฟที่เขี้ยวหัวเทียนนะก็จะไม่มีประกายไฟที่เขี้ยวหัวเทียนทั้งที่
อ๋อ
ระบบจุดระเบิดไม่ได้เสียอะไรเลยถามทำไมก็คือ ถ้ากล่อง อี ซี เอ็ม มันตรวจสอบเจอว่านะไอ้เจ้าตัว วงจรของหัวฉีดชำรุดหรือตัวหัวฉีด ขดลวดโซลินอยด์นะถ้าถ้าหัวฉีดตันไม่เกี่ยวนะ หัวฉีดตันฉีดแล้วมันไม่ออกเนื่องจากมันมีขี้ตะกันจับอยู่มันมันจะมันจะไม่ได้โชว์ด้วยเอ่อด้วยด้วยรหัสสิบสอง แต่ว่าฉีดไม่ออก ซึ่งก็มีเหมือนกันแล้ว Honda เนี่ยไม่ยอมทำเครื่องล้างหัวฉีดด้วย เพราะอะไรเพราะเขาถือว่าราคาหัวฉีดแค่ห้าหกร้อยบาท
อืม
ถ้าเอ่อมันมีขี้ตะกันจับถึงขั้นทำให้มันติดล็อกเนี่ย ถึงคุณเอาไปล้างมาใช้มันก็
อ๋อรหัสสิบสองก็ตัดไฟเลยเหรอ
ตัดตัดไฟเลยครับตัดไฟ
ตัดไฟ
ทั้งระบบเลยเหรอ
ไปปั๊ม ตัดไฟทั้งปั๊มด้วยตัดไฟไม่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 ทุกระบบมันมันมันต่างกับไอ้เซ็นเซอร์รถเอียง
ก็ลองเปิดกุญแจ
อืม
เปิดกุญแจไฟมันขึ้นข้างใน
เออ อ่ะโอเคนะ สิบสองนะสิบสองก็คือเรื่องของหัวฉีดไอ้สองตัวเล็ก มาใกล้ๆเร็ว พอเดี๋ยวเองทำเองเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะถามเราแล้วทีนี้นะเอามา สิบสองเป็นรหัสเดียวนะเป็นอันเดียวที่เครื่องไม่ไม่ติดแน่นอน
เออ
แต่เครื่องไม่ติดนะครับอ่ะทีนี้ผมจะลองตัวนี้หนึ่งตัว นะ ตัวนี้นะยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะครับ เออเซฟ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 ไม่ขีดด้วย
อันนี้มัน
เอามาดูดูที่หน้าปัดครับ อันแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปนับ นะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้วก็คือ
อะไรลูก
ไอ
เอาเองเข้ามาดูที่เองไปอยู่
ปิดปิดใหม่นี่พ่อเอาใหม่นี่
เองเองอยู่เองอยู่
ปิดปิดปิดเลยเอาใหม่
วงนอกเองอยู่วงนอกเองอยู่วงนอกอยู่เองก็ไม่รู้ไม่จะไม่ไม่ได้รู้ไม่เห็น
ไฟ ไฟเลี้ยงชุด ตัวจับสัญญาณ
นะ เอาดูใหม่นะครับ เปิดกุญแจปุ๊บพอเปิดนะไอ้ที่ติด
ยาวห้าใช่ไหม
ติดสว่างทีแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไป
ที่เหลือสั้น
หก
นับนะอันนั้นเป็นห่วงเวลาที่กล่อง อี ซี มันจะตรวจสอบระบบนะตรวจสอบระบบอย่าเพิ่งไปนับรหัสตรงนั้นนะเนี่ยเนี่ยอันนี้นับไม่ได้ นะเอาทีนี้แหละเตรียม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าเหรอ
ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่หรือห้าสิบสาม
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
ห้าสี่
ใช่ไหมยาวห้าครั้งตามด้วยสั้นสี่ครั้ง อะไรทราบไหม
พ่อยังไม่สอนเลย รหัสห้าสิบสี่อ่ะ
ก็เห็นนึกว่าเขารู้แล้วเห็นเขาไปนั่งอยู่ไกล
ไฟเลี้ยงกล่อง ไฟเลี้ยงกล่องเรา
ใช่ ไม่ใช่ครับเป็นไอตัวห้าสี่คือเซ็นเซอร์ลดเอียง
อ๋อเพื่อลดเอียง
ตัวเนี้ยที่ที่ผมที่ผมเคยบอกไว้ว่าเขาออกแบบยี่ห้ออื่นนี่เขายังใส่ไว้เกือบครบหมดนะยกเว้นบางยี่ห้อตอนนี้เริ่มตาม Honda แล้ว เริ่มตาม Honda ก็คือเริ่มเริ่มตัดออกที่เขาตัดออกไม่ใช่มองไม่เห็นความสำคัญไม่ใช่นะ ถ้าเป็นรถแข่งนี่มันยังใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์รถรถบิ๊กไบค์รถใหญ่นี่ยังใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่รถเล็กตอนนี้เริ่มตัดออกไปเพราะอะไรเพราะ ต้องการลด cost ลงมามันจะได้มาขายแข่งสู้มาได้
พ่อมันเอียงได้ยังไงนะผมไม่เข้าใจ
อ่า
อ้าว
ไม่ไม่ไอ้ไม่ใช่ที่สายนี่ตัวนี้
เขาถอดออกไงเขา
ไอ้ตัวนี้ไม่เอียงใช่ไหมไอ้
เออ
ถอดออกไงก็
ตัวนี้ไม่เอียงเหรอพ่อ
ไม่ใช่ก็คือ
เซ็นเซอร์จับรถเอียง
วงจรของมันข้างในนะมันเป็นเซ็นเซอร์ลดเอียงมันจะ
อ๋อ อ๋อ
มีมุมอยู่ที่
อ๋ออ๋อ
สามห้าสิบห้าบวกลบห้าถ้าถ้าเป็นเวอร์ชันหนึ่งนะเวอร์ชันแรกเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะอยู่
อ๋อ
อ๋ออยู่
อยู่ที่ อ่า
ตรงโช้คใกล้ๆโช้ค
เวอร์ชันหนึ่งอยู่ช่องเดียวครับ
อ๋ออาจารย์แสดงว่าถ้า ผมผมจับเซนเซอร์ตัวเนี้ยจับมันเอียงปุ๊บอะถ้าถอยมาจับมันเอียงปุ๊บรถก็ไม่ติด
เอ่อไม่ใช่ครับก็คือไอ้ตัวนี้มันป้องกันในเรื่องของตัดไฟไม่ให้เกิดเพลิงไหม้ตอนที่รถล้ม
อ๋อ
มันมันไม่ใช่ว่าคุณเอียงไปถึงมุมนั้นแล้วมันเครื่องดับนี่คือคือ Honda ที่เขาเขาเขาน้อยใจทีแรกแล้วที่เขาเขาทำก่อนเพื่อนใช่ไหมมีหลายคนที่ไม่รู้จริงปุ๊บเฮ้ยมึงไปซื้อไอ้รุ่นนี้นะรุ่นที่มีเซ็นเซอร์รถเอียงนะเวลาเข้าโค้งเนี่ยมึงดับกลางโค้งนะเว้ย
อ๋อมีทุกรุ่น
มันไม่รู้จริงเพราะอะไรเพราะมันมีใส่เซ็นเซอร์ลดเอียงก็จริงนะแต่มันอยู่ที่มุมตรงนี้ครับ เอ่อเรา ต้องค้างอยู่ที่มุมห้าสิบห้าเนี่ย นะห้าวิขึ้นไป แล้วผมถามมีใครแล้วที่ไปเข้าโค้งที่เกินกว่าห้าวิมีไหม นายเทโค้งมีโค้งไหนที่มันจะมากพอถึง
ไม่ความ ไม่ความ
เพราะว่าเพราะ
ผมเทโค้งมาอยู่
เอียงแล้วรถเขาไม่ดับ
เออเพราะ
แต่ว่ามันไม่ดับ
เพราะเปลี่ยนมุมไม่ไม่พอนายคืนเปลี่ยนมุมที่ไม่ใช่มุมที่นั้นปุ๊บมันก็เริ่มเริ่มต้นใหม่แล้วเริ่มนับใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่
คือค้างอยู่ที่มุมเนี้ยมุมที่ว่าเนี่ยนะห้าวินาที
อ๋อ ถ้าค้างถ้าค้างอยู่ถ้าค้างอยู่ห้าวิ
เออห้าวินาทีขึ้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองให้
มันจะดับ
เกียร์ไม่มีใช่ไหมตัวเนี้ย
ดูว่า มันไม่ใช่ห้าวิด้วยอันนี้ประมาณร่วมสิบวิอ่ะมันถึงจะดับ
ไม่มีหรอกเดี๋ยวถอดเองว่า
โอ้เราเราก็เจ็บมากเลย
ก็คือ
<laughs> รถรถมันดับแล้ว
เออก็คือ เคสของเคสเคสของรถล้มอย่างเดียวอะครับที่มันตัด มันตัดเพื่อไม่ให้ ไม่ให้เกิด
อ๋อตัดวงจร
เอ่อ
เพื่อไม่ให้
ไฟ ไป นะ ประกายไฟจากระบบจะระเบิดแต่ถามว่าแล้วโอกาสรถระเบิดยังมีไหมมีเพราะว่านายอย่าลืมนะไม่มีประกายไฟจากตัวระบบก็จริงแต่ว่าเหล็กมันไปครูดกับถนนเนี่ยเกิดประกายไฟถ้ามาเจอกับไอ้น้ำมันก็เรียบร้อย
เพื่อไม่ให้ระบบข้างในมันเสีย
ใช่ไหม ไปไม่ได้เหมือนกัน <coughs> อ้าวใส่กลับคืนถ้าแก้ถ้าแก้ไปเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บนะรหัสตรงนี้ก็จะไม่มี เดี๋ยวผมทำให้ไอ้ดูไปเอ่อไอ้เราดูแต่ละตัวแต่ละตัวก็ไม่มีแล้วไม่มีคือไม่มีคือแก้ไขเรียบร้อยแล้ววงจรขาดหนูกัดสายนายก็ต่อเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหม ต่อเรียบร้อยแล้วอ่ะเอ่ออีก อีกสักชุดหนึ่งนะชุดนี้นะเอ่อ ชุดเซ็นเซอร์หลักอยู่ที่เรือนลิ้นเร่งชุดเรือนลิ้นเร่งเนี่ยที่ผมบอกให้ดูนั้นมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่สามตัว นะเซ็นเซอร์สามตัว
ดีดี
ตัวนี้นะ
ดูไปดูไปดูไป
ชุดนี้นะชุดนี้นะ
อืม
มันจะมี
โง
นะนี่ชุดนี้คือชุดเรือนลิ้นเร่งทั้งทั้งชุดนะเอ่อตัวนี้จะมีทั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง
่ สติ๊กเกอร์ยักษ์ใหญ่ เอามาจากไหนไม่รู้ ฮะ
เซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิอากาศ
มีสามอ๋อ
เซ็นเซอร์ตรวจจับ ความดันอากาศ
อันนั้นหัวเทียนไม่ต้องพูด
อ่ามีมีสายไฟไปเข้าห้าเส้นก็เรียกขั้ว ห้า พี นะทีนี้ เอ่อไอตัวเนี้ยที่ผมบอกไว้ว่าคือหนึ่งไอตัวนี้มีสำคัญหลายเรื่องนะ เป็นเป็นตัวเซ็นเซอร์หลักเลยนะครับเซ็นเซอร์หลักเลย เอ่อมันจะนะ ตรวจจับอุณหภูมิของอากาศตรวจจับความดันอากาศตรวจจับการเร่ง นะที่ที่นายเร่งเนี่ยตรงเนี้ยมันจะไป ทำให้ค่าของไฟแจ้งกลับไปที่กล่องเปลี่ยนแปลงตามการการบิดเราอะนะการบิดของเราทีนี้
ปลั๊กเดียวนี่รหัสเดียวกันหรือเปล่าพ่อ
ตัวนี้ถ้าเป็นตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งจะโชว์ด้วยรหัสแปด รหัสแปดแต่ความดันอากาศโชว์ด้วยรหัสหนึ่งนะครับถ้า นะ มันมีนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่ความดันอากาศนะแปดเนี่ยตรวจจับตำแหน่งที่เร่ง แล้วก็เก้าอุณหภูมิของอากาศอ้าว
แรง แรงดันในท่อไอดีป่ะครับพ่อ
แรงดันในท่อไอดีแรงดันความดันอากาศโชว์ด้วยรหัสหนึ่งครับ
หนึ่ง
กระพริบสั้นหนึ่งครั้ง นะแต่ทีนี้ ถ้าเรา
อ่านออกก่อน
อะไรอ่ะมีมีเพื่อนมาแกล้งมีเพื่อนมาแกล้งหรือมันเสียหมดทั้งสามตัวซึ่งโอกาสเป็นอย่างนั้นที่ว่าเนี่ยมันยากมาก
เร่งเร่ง
นะโอกาสที่จะไปเสียพร้อมกันหมดทั้งสามตัวค่อนข้างจะ
นี่ไป
ยากมากที่สุดเลย นะส่วนมากมัน
ตรวจจับอุณหภูมิอากาศเก้านะพ่อ
มันเสีย อ่ามันเสียแค่ตัวใดตัวหนึ่งแต่ทีนี้มันอย่างที่ได้เคยบอกไว้นะมันไม่มีเปลี่ยนแยกตัว
อ๋อใช่
ถ้ามันเสียแค่ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนยกเซตอาทิตย์สมมุติอะเอาแค่เพื่อนแกล้งนะปลดปลดปลั๊กออกครับ ปลดปลั๊กออกนะ
มันสตาร์ทไม่ติดเลยเหรอ
เอ่อตัวนี้ตัวนี้สตาร์ทติดไหมถ้าเกิดหมดหลดหมดทั้งสามตัวเนี่ยก็ก็โอกาสติดค่อนข้างยากแต่จริงแล้วมันยังติดได้แต่ติดได้แน่นอนแต่ทีนี้ผมจะชี้ให้ดูนิดนึงถ้ามัน
อ๋อ
มันโดนแกล้งแบบนี้หรือหนูมันบังเอิญโชคร้ายที่สุดหนูมากัดสายขาดทั้งสามเส้นเลยนะ เวลาโชว์เนี่ยเวลาโชว์ปกติเนี่ยการการโชว์ของรหัสมันจะโชว์จากรหัสน้อยไปหารหัสมาก เช่น ถ้าในในตัวนี้มันมีตัว เซ็นเซอร์ความดันเสียด้วยใช่ไหมแล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับตำแหน่งเร่งเสียด้วยมันจะกระพริบนะเซ็นเซอร์ความดันคือรหัสหนึ่งก่อนแต่ทิ้งช่วงอยู่สามวิแล้วก็กระพริบด้วยรหัสแปด
นิ่งๆ
คือคือมันจะโชว์รหัสน้อยไปไป ไปหารหัสมาก
แล้วก็ตรวจจับอากาศเก้า
แต่ ถ้ามันหลุดทั้งยวง มันหลุดทั้งยวงเช่นมาโดนเพื่อนแกล้งปลดปลั๊กออกหรือ มันไปอุบัติเหตุสายมันขาดหมดทั้งสามเส้นเลยนะ มันจะโชว์แทนที่จะเป็นหนึ่งแล้วก็แปดแล้วก็เก้านะมันจะไม่ใช่อย่างนั้นมันจะโชว์เป็นแปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่ง
ไอ้อันนี้เขา เขาออกแบบระบบไว้อย่างนั้นเพราะถ้าเกิดโชว์เป็นแปดเก้าหนึ่งเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งไปตกใจ มันอาจจะเกิดจากเรื่องง่ายๆเพื่อนมือบอลมันแกล้งอะไรประมาณนี้ พอเปิดปุ๊บนะ
ผมว่าจะไปทำอยู่
เออเออเนี่ยอ่ะกดกดนะเนี่ยได้มามาตรงนี้
เปิดยัง
สองวิแรก ไม่ใช่นะ
นับ
สองวิแรกเนี่ยไม่นับพอจากนั้นนะดู
หนึ่งสอง ห้า แปดเก้า
แปดก่อน
แปดก่อน อ๋อ
เก้าแล้วก็แล้วก็หนึ่ง
หนึ่ง
อันนี้เสียปลั๊กหลุด
อ่านี่นี่คือ
เนี่ย แปดเก้าหนึ่ง
นี่คือทั้งยวงถ้าทั้งยวงแบบนี้เนี่ยก็อาจจะอย่างที่ผมบอกไว้
ซื้อเลย
นะที่ผมบอกไว้ก็คือ
หวยออกวันนี้
อาจจะเป็นเรื่องของ
ดูดูไม่ทันกดไม่ทัน
เดี๋ยว
อาจจะเป็นเรื่องของอะไรอ่ะมีคนมือบอลไปแกล้ง
อ่ะ
อ๋อพ่อมันเป็นไปได้ยากใช่ไหมที่
หรือสายขาดทั้งยวงเลย
สายมันหลุด
จะเสียพร้อมกันสามตัวเนี่ย
เสียพร้อมกันสามตัวเนี่ยแม้แต่ที่ Honda ใหญ่เขายังไม่เคยเจอเลย
ครับ
ส่วนมากถ้ามันเสียแค่ตัวใดตัวหนึ่งปุ๊บมันก็จะโชว์ด้วยรหัสน้อยก่อนรหัสมาก
สวยมาก อ๋อ
นะแล้วก็ในเซ็นเซอร์ชุดนี้ณณปัจจุบันนะตั้งแต่ step สี่กับ step ห้าเนี่ยเขาไปลดเซ็นเซอร์ความดันอากาศกับอุณหภูมิอากาศออก ลดออกไปเลยนะตัดออกไปสองตัวเพราะนั้นก็ประหยัดขึ้นแล้วก็ช่างเราก็ซ่อมง่ายขึ้นแต่
ว่าไง
พอไปไปลดไอเซนเซอร์สองตัวนี้ออกปุ๊บนะ
เขียนแล้วอ่านออกอย่างเดียว
เขาเขา
ตอนที่เขียน
ช่างเนี่ย
ทำกันบ้าน
ต้อง
เนี่ยแหละ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องต้องมีทักษะหนึ่งก็คือเซตโหมดให้กับรถ
การอ่านไม่ออก อ่าน
เซตโหมดให้กับรถเซตโหมดคือเอ่อเป็นการบอกให้กล่องมันรู้ว่า นะตอนนี้เราใช้งานอยู่ที่ระดับความสูงเหนือระดับน้ำทะเลเนี่ยเท่าไหร่
เท่าไหร่
ถ้าไม่เกิน สองพัน เมตรเราต้องเซตโหมดหนึ่งให้กับกล่อง ความสูงมันไปเกี่ยวโยงอะไรเกี่ยวโยงกับความดันและอุณหภูมิของอากาศ ผมยกอย่างง่ายๆเราเราไปทางอีสานตรงกลางดงใช่ไหม
เรา เราหายใจอ่ะ
เออ
พูดง่ายๆเลย
ใช่เนี่ยนายนายจะหูอื้อใช่ป่ะ
ถ้าถ้าเราขึ้นไปบนเขาเราจะหายใจ
เออเออใช่
ถ้าขึ้นบนบนเขามีแต่มีแต่เขามี
มีแต่เขาสิ
หมดหนึ่งใช่ไหมพ่อ
ฮะ
มันมี
มีต้นไม้เหรอ
โหมดโหมดหนึ่งโหมดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เซตโหมดเดี๋ยวผมขอลดรุ่นที่ตั้งแต่ step สี่ขึ้นไปออกมาให้ทำให้ดูเพราะว่านายจะได้มองเห็นด้วยว่าถ้าเกิดมันโหมดมันผิดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
บ้านเราใช้หมด
โหมดหนึ่งครับยกเว้นดอยอินโนดิกที่ที่เดียว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เอาแล้ว
อันนั้นต้องโหมดสาม
ได้นะ
นะถามว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่ก็คือหยุดเมื่อเราแก้ไขมันเรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นพอพอเปิดสวิตช์มาปุ๊บนะพอเปิดสวิตช์มาแล้วมันโชว์รหัสนี้คือ ปัญหาณปัจจุบันซึ่งมันจะตรงนี้หลายคนเอามาสอนไปแล้วนะบางคนเนี่ยไปงง ไปช็อตขั้วโชว์รหัสก็นึกว่าเป็นปัญหาปัจจุบันซึ่งมันไม่ใช่
อืม
ปัญหาปัจจุบันคือเนี่ยพอเปิดสวิตช์ปุ๊บใช่ไหมสองวิแรกไม่ต้องนับ แต่แต่หลังจากสองวิดับหายไปแล้วเนี่ยถ้าโชว์ถ้ากระพริบขึ้นมานั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นณขณะนี้
อะไรนะ
โอเคแล้วพี่
อ่า
อ่ะทีนี้
เกียร์แล้วก็
เอาเสียบกลับคืนครับ
เกียร์